เรื่องกระบวนการจัดทำบัญชี มีทั้งหมด เจ็ด หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยที่ หนึ่ง รูปแบบของธุรกิจและวงจรบัญชี หนึ่ง ความหมายและรูปแบบของธุรกิจ ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบเอ็ด ปรับปรุง สองห้าห้าสอง เรื่องส่วนได้ส่วนเสียในการร่วมค้า โดยสภาการวิชาประกอบการบัญชีธุรกิจ ผู้ประกอบการสามารถเลือกแบบธุรกิจได้ ซึ่งมีหลายรูปแบบให้เลือก เช่น กิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วนบริษัทเอกชนจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด สอง รูปแบบธุรกิจแบ่งตามลักษณะ สาม ประเภทดังนี้ สองจุดหนึ่ง กิจการเจ้าของคนเดียว คือ เป็นกิจการที่มีผู้ลงทุนคนเดียว และควบคุมการดำเนินงานเองทั้งหมด สองจุดสอง กิจการห้างหุ้นส่วน เป็นกิจการสองคนขึ้นไป ซึ่งได้ตกลงทำสัญญา เพื่อดำเนินการประกอบธุรกิจ สองจุดสาม กิจการบริษัทจำกัด คือกิจการที่ตั้งขึ้นด้วยการรวมทุนของกลุ่มชน เพื่อกระทำกิจการร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์จะหากำไรเพื่อมาแบ่งกัน สอง การเปรียบเทียบลักษณะของธุรกิจ เป็นการเปรียบเทียบข้อแตกต่างของรูปแบบธุรกิจดังนี้ สองจุดหนึ่ง การจัดตั้งธุรกิจกิจการเจ้าของคนเดียว และกิจการห้างหุ้นส่วน จัดตั้งได้ง่ายกว่า สองจุดสอง เงินลงทุน สองจุดสาม การบริหารงาน สองจุดสี่ ผลกำไรขาดทุน สองจุดห้า การเสียภาษี สองจุดหก กิจการบริษัทเอกชนจำกัด สองจุดเจ็ด ความน่าเชื่อถือ หน่วยที่สอง การจดทะเบียนธุรกิจ หนึ่ง การจดทะเบียนพาณิชย์ผู้มีหน้าที่จดทะเบียนพาณิชย์ คือบุคคลธรรมดาคนเดียว หรือหลายคน ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือนิติบุคคล รวมทั้งนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ที่มาตั้งสาขาในประเทศไทย ซึ่งประกอบกิจการอันเป็นพาณิชยกิจ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดให้ต้องจดทะเบียนภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่เริ่มประกอบพาณิชยกิจ หนึ่งจุดหนึ่ง พาณิชยกิจที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ ได้กำหนดให้ผู้ประกอบกิจการที่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่งจุดสอง พาณิชยกิจที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์ ได้แก่พาณิชยกิจของมูลนิธิ สมาคมสหกรณ์พาณิชยกิจของกระทรวงทบวงกรม พาณิชยกิจเพื่อบำรุงศาสนาหรือเพื่อการกุศล การค้าเร่ การค้าแผงลอย หนึ่งจุดสาม เอกสารที่ใช้ในการจดทะเบียนพาณิชย์ของผู้ประกอบพาณิชยกิจได้แก่ หนึ่ง จุดสามจุดหนึ่ง คำขอจดทะเบียนแบบ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งจุดสามจุดสอง หลักฐานประกอบคำขอ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวของผู้ประกอบพาณิชยกิจหรือของหุ้นส่วน ผู้จัดการหรือผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการในประเทศไทย กรณีนิติบุคคลต่างประเทศซึ่งรับรองความถูกต้องโดยเจ้าของบัตรประจำตัว สอง หนังสือมอบอำนาจ หนึ่งจุดสี่ สถานที่จดทะเบียนพาณิชยกิจของผู้ประกอบการ หน่วยที่สาม วงจรการปฏิบัติงานบัญชี หนึ่ง วงจรบัญชี วงจรบัญชีหมายถึงระดับขั้นตอนทางการบัญชี เริ่มจากการบันทึกรายการบัญชีที่เกิดขึ้นจนถึงการเสนอรายงานทางการเงิน ของรอบระยะเวลาบัญชีหนึ่ง สมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย สองห้าสามแปด หนึ่งจุดหนึ่ง การวิเคราะห์รายการค้า เป็นขั้นตอนแรกของวงจรบัญชี เป็นการวิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้น ว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นส่งผลให้สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของกิจการ เปลี่ยนแปลงอย่างไร มีหลักฐานในการวิเคราะห์ หนึ่งจุดสอง การบันทึกบัญชีในสมุดรายวัน เมื่อวิเคราะห์รายการค้าได้แล้วว่ารายการค้าที่เกิดขึ้นนั้นทำให้สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วหลังจากนั้นจึงนำผลวิเคราะห์รายการมาบันทึกลงในสมุดบัญชีขั้นต้น หนึ่งจุดสาม การผ่านรายการบัญชีจากสมุดรายวัน ไปยังบัญชีแยกประเภท เป็นสมุดบัญชีแยกประเภทที่จะช่วยแยกรายการค้าต่างๆ ที่ถูกบันทึกในสมุดรายวัน ออกเป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกในการนำข้อมูล หนึ่งจุดสี่ การปรับปรุงบัญชีในวันสิ้นงวด ในวันสิ้นงวดบัญชีของกิจการ หากมีรายการค้าใดที่ได้บันทึกและผ่านรายการแล้วยังไม่ถูกต้อง จะต้องทำการปรับปรุง สอง สมการบัญชีในกรณีกิจการมีหนี้สิน สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ในกรณีกิจการไม่มีหนี้สิน สินทรัพย์เท่ากับส่วนของเจ้าของ สาม ผังบัญชีหมายถึงโครงสร้างบัญชีต่างๆ ที่ใช้ในระบบบัญชี โดยให้ชื่อและเลขที่ของบัญชีที่อยู่ทั้งหมดของกิจการ และจัดเป็นหมวดหมู่อย่างมีระเบียบ สี่ การจัดทำบัญชีของกิจการแต่ละประเภท ห้า การจัดทำงบการเงินตามมาตรฐานการรายงานทางการเงิน ห้าจุดหนึ่ง งบแสดงฐานะการเงิน ห้าจุดสอง งบกำไรขาดทุน ห้าจุดสาม งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของ ห้าจุดสี่ หมายเหตุประกอบงบการเงิน หน่วยที่สี่ เอกสารประกอบการบันทึกบัญชี หนึ่ง เอกสารภายนอก เอกสารภายนอกคือเอกสารที่จัดทำขึ้นโดยบุคคลภายนอก เช่นใบเสร็จรับเงินจากผู้ขาย ใบส่งสินค้า ใบกำกับภาษีจากผู้ขาย สอง เอกสารภายใน เอกสารภายใน คือเอกสารที่จัดทำขึ้นโดยบุคคลภายใน แบ่งออกเป็นสองประเภทการใช้งานดังนี้ สองจุดหนึ่ง เอกสารที่กิจการจัดทำขึ้นเอง โดยผู้มีหน้าที่จัดทำช่วยออกให้แก่บุคคลภายนอก เช่น แผนกการเงินออกใบเสร็จรับเงิน เนื่องจากการชำระหนี้ของลูกค้า และแผนกขายออกใบส่งสินค้า ใบกำกับภาษี เนื่องจากการขายสินค้า สองจุดสอง เอกสารที่กิจการจัดทำขึ้นเอง โดยผู้มีหน้าที่จัดทำเพื่อใช้ภายในกิจการ เช่น ใบเบิกสินค้า ใบตรวจรับสินค้า ใบสำคัญรับเงิน ใบรายงานการตรวจนับสินค้า สองจุดสาม เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการบันทึกบัญชี สองจุดสี่ แบบแสดงรายการเสียภาษีประเภทต่างๆ เช็ค คือหนังสือตราสารที่บุคคลหนึ่งซึ่งเรียกเก็บว่าผู้สั่งจ่ายสั่งให้ธนาคารซึ่งตนมีบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน ให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่บุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ของตน เรียกว่าผู้รับเงิน และสัญญาว่าตนจะใช้เงินจำนวนนั้นให้ด้วยตนเองผ่านธนาคาร ปฏิเสธการจ่ายเงินเมื่อมีการนำเช็คไปเรียกเก็บ โดยมีระยะเวลาในการยื่นเช็คต่อธนาคาร หน่วยที่ห้า การจัดประเภทเอกสารที่ใช้การบันทึกบัญชี การจัดประเภทเอกสารการค้า คือการจัดเรียงและการจำแนกเอกสาร เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา สะดวก รวดเร็ว และทันเวลา แยกได้ดังนี้ เอกสารประกอบการบันทึกบัญชีกรณีซื้อสินค้า เป็นเอกสารที่กิจการได้รับจากบุคคลภายนอก ประกอบด้วยเอกสารจากการซื้อเป็นเงินสด กิจการจะได้เอกสารดังกล่าวจากการซื้อสินค้าเป็นเงินสด การซื้อสินทรัพย์เป็นเงินสด การจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นเงินสด ซึ่งใบเสร็จรับเงินจะมีดังนี้ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบส่งสินค้า หรือใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ บิลเงินสด และใบสำคัญรับเงิน เอกสารการซื้อเป็นเงินเชื่อ การซื้อสินทรัพย์อื่นๆเป็นเงินเชื่อได้แก่ ใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษี หรือใบแจ้งหนี้ และใบลดหนี้ ใบกำกับภาษี เอกสารประกอบการบันทึกบัญชีกรณีขายสินค้า เป็นเอกสารที่กิจการออกให้กับบุคคลภายนอก โดยธุรกิจมอบต้นฉบับให้กับบุคคลภายนอก และสำเนาเอกสารธุรกิจจะเก็บไว้เพื่อประกอบการบันทึกบัญชี และเอกสารจากการขายเป็นเงินเชื่อทุกประเภท จากการรับคืนสินค้าที่ขายเป็นเงินเชื่อ หน่วยที่ หก การจัดทำบัญชีของกิจการ หนึ่ง การจัดทำบัญชี การจัดทำบัญชีจะทำให้กิจการทราบผลการดำเนินงาน ฐานะทางการเงินของกิจการ และความมั่นคงของธุรกิจ ในการจัดทำบัญชีจะบันทึกรายการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการดำเนินธุรกิจ ข้อมูลที่ได้บันทึกไว้นั้นจะสามารถนำมาจัดทำเป็นรายงานทางการเงินได้ เช่น แสดงฐานะของกิจการ แสดงผลการดำเนินงาน ซึ่งเป็นภาพสะท้อนการดำเนินธุรกิจดังนี้ งบกำไรขาดทุน จะสะท้อนผลการดำเนินงานในระยะเวลาหนึ่ง ว่ากิจการมีรายได้หรือค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนเท่าไหร่ มีผลกำไรหรือขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน จะสะท้อนทางการเงินของกิจการได้แก่ สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ ว่ามีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหน งบกระแสเงินสด จะสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของกิจการในรอบระยะเวลาหนึ่ง เมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้น จำเป็นต้องมีแบบฟอร์ม ใช้ในการบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้น เพื่อสะดวกในการรวบรวมข้อมูลต่างๆ สอง การบันทึกรายการค้าในสมุดรายวัน สมุดรายวันทั่วไปที่ใช้ในการบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นในแต่ละรายการของแต่ละวัน รวมรายการทุกประเภทโดยที่ไม่ได้มีการจัดหมวดหมู่ สมุดรายวันรับเงิน คือสมุดรายวันเฉพาะสำหรับบันทึกรายการขั้นต้น เกี่ยวกับการรับเงินสดและเช็คฝากธนาคาร ช่องต่างๆ สมุดรายวันจ่ายเงิน สมุดรายวันจ่ายเงิน ใช้ควบคู่ไปกับสมุดรายวันรับเงิน เพื่อลงรายการจ่ายเงินสด และจ่ายเช็คจากบัญชีเงินฝากธนาคาร เช่น การจ่ายเงินซื้อสินค้า จ่ายชำระหนี้ ค่าใช้จ่ายต่างๆ และส่วนลดรับ สาม การผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภท บัญชีแยกประเภท ใช้รวบรวมรายการค้าที่เกิดขึ้นไว้เป็นหมวดหมู่ตามประเภทของรายการ ได้แก่บัญชีประเภทสินทรัพย์ บัญชีประเภทหนี้สิน และบัญชีประเภททุนหรือส่วนของเจ้าของ การผ่านบัญชี คือการนำรายการที่ได้บันทึกไว้ในสมุดรายวันทุกรายการไปลงในบัญชีแยกประเภท ตามแต่ละบัญชีที่ได้ระบุไว้ในผังบัญชี และการผ่านบัญชี สี่ การจัดทำงบทดลอง หน่วยที่ เจ็ด การยื่นแบบงบการเงินต่อกระทรวงพาณิชย์ การยื่นแบบงบการเงินต่อกระทรวงพาณิชย์ หนึ่ง การยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กิจการที่ต้องยื่นงบการเงิน และเอกสารมีดังนี้ ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ สอง มาตรฐานรายงานทางการเงิน ปัจจุบันสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการประกาศเกี่ยวกับมาตรฐานรายงานการเงินสำหรับกิจการเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มธุรกิจที่มีส่วนได้ส่วนเสียสาธารณะ กลุ่มธุรกิจที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียสาธารณะ สาม การยื่นงบการเงินต่อกรมสรรพากรตามมาตรา หกสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากร กำหนดให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ยื่นรายการซึ่งจำเป็นต้องใช้ในการคำนวณภาษี ตามแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคล ในแบบ ภงด ห้าสิบ สี่ การชำระภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลโดยทั่วไป คำนวณจากกำไรสุทธิ คูณด้วยอัตราภาษี กำหนดแต่เพื่อความเป็นธรรมและอุดช่องว่างในการจัดเก็บภาษีเงินได้ ห้า อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล รัฐบาลได้ตราพระราชกฤษฎีกาตามประกาศความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการลดอัตรา